ครับวันนี้ผมอยู่ที่โครงการ Cooper Siam นะครับซึ่งเป็นคอนโดสูงเพียงแห่งเดียวบนถนนรองเมืองนะครับข้ามไปนิดนึงก็จะเป็น Stadium One แล้วนะครับแล้วก็เป็นถนนบรรทัดทอง ไปอีกนิดก็จะเป็นสยามสแควร์แล้วก็จุฬานะครับถามว่าที่นี่มีอะไรดีที่นี่มีดีตรงที่เป็นคอนโดที่สามารถจดทะเบียนบริษัทได้สำหรับห้องแบบ Combo Loft เพดานสูงนะครับวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะพามาชมห้องตัวอย่างกับส่วนกลางแล้ว เรายังจะมาขายของห้องเราด้วยนะครับซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องตัวอย่างโครงการเนี่ยเขาทำมา 2 ห้องนะแล้วก็เป็นห้องของเราอีกห้องหนึ่งห้องไหนจะมีทีเด็ดมากกว่ากัน แล้วก็ราคาดีล resale ของเราเนี่ยจะพิเศษมากแค่ไหนครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่พิเศษมากๆเพราะเราขายเท่าทุนครับ
Cooper Siam เป็นคอนโด high-rise ใหม่เพียงแค่โครงการเดียวในย่าน BTS สนามกีฬาแห่งชาติ บรรทัดทองและรองเมือง โดยอยู่ห่างจากสถานี BTS สนามกีฬาแห่งชาติเพียงแค่ 700 เมตร ด้วยพื้นที่ของโครงการทั้งหมด 1 ไร่ 2 งาน 21.5 ตารางวา มีเพียงแค่ 188 ยูนิตเท่านั้น โครงการแบ่งออกเป็นโซน Combo Loft แบบซิงเกิลและแบบ double ขนาด 41-71 ตารางเมตร โซนที่พักอาศัยสูงหรือ Sky Residence แบบ 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอน ขนาด 30-67 ตารางเมตร และ Penthouse Duplex 3 ห้องนอน ขนาด 188-220 ตารางเมตร พร้อมด้วยที่จอดรถมากถึง 90%ผสมระหว่าง Automatic Parking และแบบวนจอด หากใครที่มองหาคอนโดที่มีที่จอดรถเยอะๆ ในย่านสยาม สามย่านจุฬา ก็เรียกได้ว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวครับ ซึ่งทางโครงการจะมีการแบ่งโซนที่อยู่อาศัยตามการใช้งาน เช่น หากต้องการทำเป็นออฟฟิศให้เลือกตั้งแต่ชั้น 2-11 ซึ่งเป็นห้องแบบ Combo Loft มีทั้ง 1 ห้องนอนและ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่มอบเพดานสูงถึง 4.6 เมตร และสำหรับคนที่ต้องการซื้อเพื่อพักอาศัยและอยากได้วิวสวยๆ ทั้งสระว่ายน้ำแนวยาว วิว Stadium One และสนามศุภชลาศัย ห้องโซน Sky Residence บนชั้น 12 ถึง 24 ซึ่งมีเพดานสูง 2.7 เมตรครับ
คือโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบในสไตล์ค่อนข้างเป็นสไตล์ loft นะ เน้นโทนที่เป็นโทนสีเข้มขรึมนะครับ บริเวณล็อบบี้เนี่ยเป็นล็อบบี้แบบ double volume นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณล็อบบี้เนี่ยจะมีบันไดเกลียวนะครับ บันไดเกลียวเนี่ยก็จะวนขึ้นไปบริเวณชั้น 2 ชั้น 2 ก็นี่ก็มีทั้งในส่วนของ co-working space ส่วนกลาง แล้วก็ในส่วนของห้องพักด้วยนะครับ ที่นี่เขาจะแบ่งห้องพักเป็น 2 โซนด้วยกันนะครับ โซนแรกคือโซน Combo Loft นะครับเพดานสูง ซึ่งสามารถจดทะเบียนบริษัทได้ แล้วก็โซนหนึ่งเป็นโซน Sky Residences ซึ่งเป็นห้องพักล้วนๆนั่นเองครับ บันไดนี่เป็นบันไดเกลียวที่ค่อนข้างชันนะครับผมบอกไว้เลยถ้าไม่ใช่วัยรุ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับใช้ลิฟต์เอา และสำหรับห้องแรกเนี่ยเป็นห้องตัวอย่างนะครับเป็นห้องตัวอย่างห้อง Combo Loft นะครับก็เป็นห้อง Combo Loft บนชั้น2นะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องขนาดประมาณ 58 ตารางเมตรกว่าๆนะครับเพดานสูง 4.6 เมตรเราเข้ามาในห้องเนี่ยก็เจอในส่วนของครัวก่อนนะครับด้านซ้ายเป็นครัวนะครับครัวให้แบบ fully equipped แบบนี้เลยนะครับมีทั้ง hob ทั้ง hood ของเตก้านะครับอันนี้เป็นช่องวางตู้เย็นมาให้พวกนี้ก็เป็นตู้อะไรพวกนี้มาให้นะครับเป็นตู้ บาน high gloss นะครับ ก็ช่องใส่ของค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เว้นช่องสำหรับใส่เครื่องซักผ้าไว้ให้นะครับในส่วนของด้านขวามือผมนะครับเขาออกแบบเป็นประตูบานเลื่อนนะหน้าบานเป็นลามิเนตนะครับก็เปิดเข้าไปปุ๊บก็เจอห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะ ดู look ทันสมัยแล้วก็ขรึมทีเดียวนะครับเขาออกแบบในโทนสีเทานะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกสีเทาแล้วก็เป็นกระเบื้องที่เป็นลายหินอ่อนอยู่ด้านนี้นะครับก็วัสดุ fitting ในห้องน้ำก็ให้ตามนี้ทุกอย่างเลยอ้อมี rain shower ด้วยนะครับข้างล่างก็ครบฟังก์ชัน full function นะครับ ห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาออกแบบให้เป็น design studio นะก็คือเหมือนกับว่าให้คนทำงานที่เป็นสายสตูดิโอสายดีไซน์ตกแต่ง มาทำงานในห้องนี้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าห้อง Combo Loft เนี่ยเป็นห้องที่เขาสามารถจดทะเบียนบริษัทแล้วก็ทำงานบริษัทเป็นสตูดิโอเล็กๆได้ในนี้เลยนะครับดังนั้นจะเห็นว่าบริเวณส่วนกลางห้องที่เป็นโถงกลางเนี่ยมีการจัดวางเป็นโต๊ะทำงาน4ที่นั่งเอาไว้ให้นะครับเพดานสูงโปร่งถึง 4.6 เมตรนะครับแล้วก็ด้านหลังผมจะเป็นในส่วนของระเบียงและระเบียงก็จะเป็นราวกระจกใสนะครับแล้วก็มีพื้นที่ bay window ตรงนี้ให้นะครับตรงนี้ติดทีวีจะเป็นแบบพื้นที่ไว้ประชุมก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นออฟฟิศเล็กๆที่ค่อนข้างคล่องตัวทีเดียวที่นี่นะครับด้านขวาผมประตูกำลังเลื่อนเปิดไม่ใช่ประตู auto นะครับแต่ว่าเป็นประตูเลื่อนแบบคนเลื่อนได้นะครับถือว่าเป็นห้องอะไรเรามาดูใกล้ๆกันในส่วนนี้เนี่ยทางโครงการเขาจัดเป็นห้องกับห้องสันทนาการไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีแอร์ให้1ตัวนะโดยด้านนอกจะเป็นแอร์สูงนะครับเป็น conceal ให้ บริเวณจุดนี้เนี่ยทางโครงการเขาจะจัดกับว่าเป็น ห้องแบบพักผ่อน นั่งเล่นฟังเพลงชิลๆนะครับ ก็มีความต่อเนื่องกับในส่วนของโถงห้องนั่งเล่นตรงที่เขาเป็นกระจกบานใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ทำเป็นออฟฟิศตรงนี้ก็สามารถจัดให้เป็นห้องสำหรับผู้บริหารได้นะนั่งทำงานอยู่ข้างล่างสบายๆหรือถ้าใครอยากที่จะทำห้องนี้เป็นห้องไว้อยู่อ่ะไม่ได้ไว้ทำเป็นออฟฟิศก็ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนเล็กได้อีกห้องหนึ่งเช่นเดียวกันอยู่ใกล้ห้องน้ำมากเลยนะครับ เดินมาที่ชั้น2นะชั้น2เนี่ยบันไดก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วก็มีไม้สังเคราะห์มาประกอบเป็นขั้นบันไดอยู่อย่างนี้นะ ดูจาก step แล้วก็ไม่ค่อยชันจัดว่าไม่ชันเลยนะครับ มีผิวระนาบที่ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับ โครงการนี้ให้เป็นแบบฉาบเรียบเฉยๆนะ ก็อันนี้เขาติดเป็นระแนงแล้วก็ติดเป็นกระจกบานใหญ่ให้เดี๋ยวเราไปดูห้องจริงที่เป็นห้อง resale hot กันนะครับขึ้นมาที่บริเวณชั้นลอยบ้างนะครับชั้นลอยเนี่ย จะเห็นได้ว่า ขึ้นมามันจะมีบรรยากาศที่แตกต่างจากความเป็น loft ปกติทั่วไปคือคำว่า loft เนี่ยถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยพื้นที่ชั้นลอยส่วนใหญ่แล้วจะมีห้องน้ำแต่ที่นี่จริงๆเป็นห้อง duplex นะครับก็คือชั้นลอยเนี่ยเขาทำเป็นห้องน้ำได้ห้องน้ำแบบ fully equipped เลยสามารถอาบน้ำได้ตรงนี้แล้วก็มันมีชุดสุขภัณฑ์ของ American Standard ทั้งหมดเลยนะก็เป็นทั้งส่วนแห้งส่วนเปียกขับถ่ายทำธุระอะไรได้นี้ได้หมดเลยนะครับอาบน้ำได้อะไรได้มันก็คือห้อง duplex เลยแหละครับแต่เป็นเพดานสูง 4.6 เมตรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีทางเข้าออกที่ชั้นบนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นห้อง loft hybrid ละกันกึ่งกึ่ง duplex แค่ไม่มีประตูเข้าออกไปที่อีกชั้นหนึ่งนะครับด้านบนก็จัดวางเป็นห้องนอนได้อย่างเต็มที่อันนี้วางเตียง6ฟุตได้นะครับแล้วก็มีแอร์ให้1ตัวบริเวณปลายเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับถือว่า เป็นห้องที่ค่อนข้างขนาดกำลังโอเคสำหรับการนอนนะ ที่ผมชอบมากๆก็คือเขามีการปิดกระจกให้นะครับกั้นกระจกให้แล้วก็เป็นกระจกอย่างนี้บานกระทุ้งมาอย่างนี้ถือว่าเป็นบานที่ค่อนข้างโอเคเลยนะเปิดได้เต็มบานนะครับก็ช่วยสร้างความ p r i v a t ได้เป็นอย่างดีนะสำหรับใครที่มีออฟฟิศมีพนักงาน 2-3 คนอยู่ข้างล่างและอยากจะพักผ่อนข้างบนก็ติดม่านก็ได้นะครับไม่เหมือนห้องลับที่อื่นตอนที่ห้องลับที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้กั้นห้องแบบนี้แล้วก็ไม่มีห้องน้ำถือว่ามีความ p r i v a t ที่พอๆกับห้อง duplex ที่โครงการอื่นเลยนะแตกต่างกันแค่เข้าออกที่ชั้นลอยไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เพดานถือว่าสูงอยู่นะอันนี้น่าจะ เข้าใจว่าน่าจะประมาณ 2.4 นะครับ เป็นห้องที่อันนี้จะเป็นขนาดประมาณ 58-59 ตารางเมตรถือว่าถ้าเกิดใครซื้อเพื่ออยู่เองเนี่ยก็โอเคนะเพราะว่า supply ห้อง duplex ในย่านสยามสามย่านจุฬาไม่ค่อยมีเท่าไหร่สำหรับคอนโดใหม่นะครับก็ ผมคิดว่าอยู่เองน่าจะ work มากๆเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็นออฟฟิศเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทได้นะครับ ผมว่าออฟฟิศเล็กๆอย่างผมเนี่ยอยู่สักไม่เกิน4คนกำลังโอเคอยู่นะครับแต่อยู่เองได้ก็ถือว่าโอเคผมว่าห้อง size duplex แนวเนี้ย หายากจริงไหม ถ้าเป็นหา duplex จริงๆอ่ะหาแถวนี้ไม่ค่อยได้อันนี้เป็นส่วนของห้องใต้บันได ไม่เชิงเป็นห้องหรอกมันเป็น space ใต้บันไดที่ทางโครงการเขาบิวเหมือนกับว่าเป็นลิ้นชักอะไรแบบนี้มาให้นะครับแล้วก็ใช้ inspiration อย่างนี้ได้เหมือนกันก็คือ บิวเป็นตู้ด้านล่างหรือใครที่ไม่อยากบิวอยากทำมากกว่านี้ก็ทำเป็นห้องปิดไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็เปิดเหมือนกับห้องใต้บันไดทั่วไปปกตินะครับถือว่าเป็น space ที่ค่อนข้างโอเค พื้นก็เป็นกระเบื้องนะครับรองรับการทำงานได้หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้อง 801 นะครับ ซึ่งเป็นห้อง resale hot ของเราในวันนี้นะครับ เป็น type เดียวกับ type ห้องตัวอย่างที่เราเห็นข้างล่างนะครับ ก็ห้องนี้เป็นห้อง combo loft เหมือนกัน เป็นขนาดประมาณ 59 ตารางเมตรนะ 59 ตารางเมตรก็คือรวมพื้นที่บนล่างนะครับ ข้างบน 16.5 ตารางเมตรนะครับ ห้องนี้เนี่ย resale hot มาก เราขายเท่าทุน 8.537 ล้านเท่านั้นนะครับ อันนี้คือสภาพห้องจริงที่ได้นะ เราได้ในส่วนของ digital door lock แบบนี้นะ แล้วก็ได้วอลเปเปอร์เราให้ดูห้องจริงเลยได้วอลเปเปอร์เป็นลายแบบออกแนวสีโทนสว่างแบบนี้นะ สวิตช์สีดำแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเว้นที่ไว้สำหรับใส่ตู้เย็นนะครับ ขนาดก็เท่าด้านล่างได้ ข้างบนเป็นตู้ อันนี้เห็นของจริงแล้ว hob hood ให้นะ เป็นแบรนด์เตรก้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเหมือนกับห้องตัวอย่างทุกอย่างเลยนะครับ ก็มีทั้งส่วนแห้งส่วนเปียกนะอาบน้ำได้นะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของโถงกลางห้องอย่างที่บอกว่าห้องนี้เนี่ยเพดานสูง 4.6 เมตรนะ แล้วก็จะเห็นวิวเนี่ยเป็นอันดับแรก วิวหลักของที่นี่คือวิวทางด้านทิศตะวันออกนะ ก็จะเห็นในส่วนของสนามศุภชลาศัยนะครับ แล้วก็จะเป็น Stadium One อยู่ตรงนี้ จะบอกว่าทำเลบรรทัดทองตอนคืนเนี่ยหาของกินง่ายมากเลย เดินไปกี่บล็อกก็เจอของกินนะครับ มองไปอีกด้านหนึ่งเห็นตึก King Power มหานครนะครับ ก็เรียกว่าเป็นห้องแบบ double view นะ เป็นห้องหัวมุมเห็นได้หลายวิวเป็นแบบพาโนรามาเลยนะครับ ระเบียงใหญ่แล้วก็ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างอย่างที่บอกไปห้องนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครอยู่แบบอยู่เองอ่ะอยู่ไม่ได้ทำงานก็จะเปิดมาทำเป็นห้องนอนชั้นล่างได้นะครับ เป็นห้องค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็ได้ในส่วนของกระจกบานเต็มได้บานกระทุ้ง1บานนะ มีแอร์ให้1ตัวนะครับ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ของไดกินนะครับ แล้วก็ส่วนของโถง living ค่อนข้างใหญ่เพดานสูง 4.6 เมตรนะครับ ด้านขวามือผมเป็นซอกเอาไว้ให้ทำเป็นห้องใต้บันไดได้ หรือว่าช่องเก็บของใต้บันไดได้นะครับอันนี้เป็นวิวอีกด้านหนึ่งนะครับ ทางด้านฝั่งนี้เนี่ยถ้าเราเปิดแผ่นนี้ออกก็จะเห็นวิวของตึกที่เป็น iconic นะครับ ก็คือตึก King Power มหานครนั่นเองครับ ไปที่ชั้น 2 บ้าง บันไดก็ให้แบบนี้นะครับ เป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นไม้สังเคราะห์นะครับ ที่ทำเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็ระนาบค่อนข้างดีไม่ได้ชันอะไรนะครับ เดินขึ้นมาเจอกับบริเวณชั้นลอยแล้วนะครับ ชั้นลอยของห้อง loft อันนี้เป็นห้อง loft ที่ทำเหมือน duplex นะ ฟังก์ชันเหมือน duplex ได้อย่างแตกต่างกันแค่ไม่มีประตูชั้นลอยแค่นี้เองนะครับ ด้านซ้ายมือเจอกับห้องน้ำก่อน ห้องน้ำขนาดพอๆกับด้านล่างนะ แต่ว่าจะพิเศษตรงกว่าตรงที่ มันมีช่องสำหรับวางของอะไรแบบอยู่เองได้ เราจะใส่วางแบบพวกครีมบำรุงหน้าบำรุงผมอะไรตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ ก็สุขภัณฑ์อันนี้เป็นของ American Standard นะ อันนี้ผมเห็นเขาทำเป็นผสมน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับ ก็เข้าใจว่าเราติดเครื่อง ทำเขาติดมาให้แล้วนี่นา ห้องจริงนะ ได้เครื่องทำน้ำร้อนของ Stiebel Eltron อยู่ด้านล่างนะ คือเขาติดเครื่องทำน้ำร้อนมาให้แล้วนะครับ ก็ แบบ multi point นะ ก็อ่างอาบน้ำก็ได้เครื่องทำน้ำร้อนนะครับ ชั้นบนเป็นห้องนอนนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่ 2 คนก็สบายๆเลยแบ่งห้องนอนกันได้ ซอกด้านนี้ทำเป็น closet ได้เป็นตู้เสื้อผ้าได้ หัวเตียงอยู่ด้านนี้นะครับ มองไปก็เห็นวิวเท่ากับว่า ห้องนอนชั้นบนชั้นล่างเนี่ยได้วิวเดียวกันเลยนะ แบบเดียวกันเพดานสูงพอๆกันนะครับ ได้แอร์เหมือนกันนะครับ เป็นไดกินอินเวอร์เตอร์โหสรุปว่าห้องนี้ได้แอร์3ตัวนะ แอร์ที่โถงกลางแบบ cassette type แล้วก็แอร์ที่เป็น wall type สำหรับห้องนอนบนแล้วก็ห้องนอนล่างนะครับ การมีบันไดเนี่ยเป็นราวและเป็นกระจกใสแบบนี้จะช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้กับตัวห้องได้เป็นอย่างมากนะ คือไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนของห้องเนี่ยเราก็สามารถ take view จากบริเวณห้องนั่งเล่นได้หมดเลยนะ จากชั้น 2 ก็เห็นวิว จากบันไดก็เห็นวิว จากโถงข้างล่างก็เห็นวิวรอบด้านเลยนะครับ ถือว่าแสงส่องผ่านได้เต็มที่ ถ้าเกิดใครซื้อห้องนี้เนี่ย ติดแค่ผ้าม่านกับเฟอร์ลอยตัวมาก็ใช้ได้แล้วนะ เราขายในราคา resale แบบซีเรียสมากๆ very hot มากๆ คือ 8.537 ล้านเท่าทุนเท่านั้นนะครับ ใครสนใจห้องนี้เนี่ยให้รีบติดต่อมาหา inbox เราเลยทันทีนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปเนี่ยคนแย่งกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับห้อง 801 ที่โครงการ Cooper Siam นะครับ กับ resale hot 8.537 ล้านเท่าทุนครับ